กัณฑ์ที่สี่ ปาราชิก ปาราชิก แปลได้สามในคือ หนึ่ง ยังผู้ต้องให้พ่าย สอง ผู้พ่าย สาม ปรับอาบัติปาราชิก มีสี่สิกขาบท สิกขาบทที่หนึ่ง ภิกษุเสพเมถุน หมายถึงร่วมประเวณี ร่วมสังวาส ต้องปาราชิก สิกขาบทที่สอง ภิกษุถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ได้ราคาห้ามาสก ต้องปาราชิก ในสิกขาบทที่สอง กำหนดราคาทรัพย์เป็นวัตถุแห่งอาบัติไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่ห้ามาสกขึ้นไป เป็นวัตถุแห่งอาบัติปาราชิก สอง ทรัพย์ที่มีราคาต่ำกว่าห้ามาสก แต่สูงกว่าหนึ่งมาสก เป็นวัตถุแห่งอาบัติถุลลัจจัย สาม ทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่หนึ่งมาสกลงไป เป็นวัตถุแห่งอาบัติทุกกฎ ทรัพย์มีสองประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง สังหาริมทรัพย์ ได้แก่ทรัพย์หรือสิ่งของที่เคลื่อนที่ได้ เช่น สัตว์ เงิน ทอง เป็นต้น สอง อสังหาริมทรัพย์ ได้แก่ทรัพย์หรือสิ่งของที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น ที่ดิน ต้นไม้ บ้านเรือน เป็นต้น ภิกษุจะต้องอาบัติถึงที่สุด เพราะลักทรัพย์ทั้งสองอย่างนั้นเมื่อใด หนึ่ง สังหาริมทรัพย์ ภิกษุจะต้องอาบัติถึงที่สุด ในเมื่อทำให้ทรัพย์นั้นเคลื่อนจากที่เดิม สอง อสังหาริมทรัพย์ ภิกษุจะต้องอาบัติถึงที่สุด ในเมื่อเจ้าของทอดกรรมสิทธิ์ การถือเอาทรัพย์ที่ไม่ต้องอาบัติได้แก่ หนึ่ง ถือเอาด้วยสำคัญว่าเป็นของตน สอง ถือเอาด้วยสำคัญว่าเป็นของทิ้งแล้ว ที่เรียกว่าบังสุกุล สาม ถือเอาด้วยวิสาสะ ความคุ้นเคย ความสนิทสนมกัน การถือว่าเป็นกันเอง สี่ ถือเอาเป็นของยืม สิกขาบทที่สาม ภิกษุแกล้ง คือจงใจ ฆ่ามนุษย์ให้ตาย ต้องปาราชิก เกณฑ์การปรับอาบัติในสิกขาบทข้อนี้ หนึ่ง ฆ่ามนุษย์ให้ตาย ต้องอาบัติปาราชิก สอง ฆ่าอมนุษย์ให้ตาย ต้องอาบัติถุลลัจจัย สาม ฆ่าสัตว์เดรัจฉานให้ตาย ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สี่ พยายามฆ่าตนเองแต่ไม่สำเร็จ ต้องอาบัติทุกกฎ อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ หมายความว่าจงใจฆ่าจึงจะเป็นอาบัติ ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่แกล้งหรือไม่จงใจนะครับ สิกขาบทที่สี่ ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรม คือธรรมอันยิ่งยวดของมนุษย์ ที่ไม่มีในตน ต้องปาราชิก อุตริมนุสธรรมมีสองอย่างคือ หนึ่ง ฌาน คือรูปฌานสี่ ได้แก่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และ จตุตถฌานนะครับ สอง โลกุตตรธรรม คือมรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง รวมเป็นเก้านะครับ ลักษณะการอวดที่เป็นอาบัติได้แก่ หนึ่ง อวดจังๆ ผู้ฟังเข้าใจความหมาย เป็นอาบัติปาราชิก สอง อวดไม่เจาะจง ผู้ฟังแม้คนหนึ่งเข้าใจ ก็เป็นอาบัติปาราชิก แต่ถ้าไม่เข้าใจ ต้องเป็นอาบัติถุลลัจจัย สรุปว่า อาบัติปาราชิก ทั้งสี่สิกขาบท เป็นสจิตตกะ และเป็นอเตกิจฉา แก้ไขไม่ได้นะครับ เรามาดูคำถามนะครับ ภิกษุทำคนอื่นให้ถึงแก่ความตาย ต้องอาบัติอะไรหรือไม่ ตอบอย่างนี้นะครับ หนึ่ง ถ้าไม่จงใจไม่เป็นอาบัติ สอง ถ้าจงใจประสงค์จะให้เขาตาย เป็นอาบัติปาราชิก คำถามต่อมา ภิกษุ แกล้งฆ่าสัตว์ให้ตาย ต้องอาบัติอะไร ตอบอย่างนี้นะครับ หนึ่ง ฆ่ามนุษย์ให้ตาย ต้องอาบัติปาราชิก สอง ฆ่าอมนุษย์ให้ตาย ต้องอาบัติถุลลัจจัย สาม ฆ่าสัตว์เดรัจฉานให้ตาย ต้องอาบัติปาจิตตี คำถามต่อมา ภิกษุพยายามฆ่าตนเอง แต่ไม่สำเร็จ ต้องอาบัติอะไร คำตอบคือ ต้องอาบัติทุกกฎ คำถามต่อมา ปาราชิกทั้งสี่สิกขาบท เป็นสจิตตกะ หรืออจิตตกะ เพราะเหตุใด คำตอบตอบว่า ปาราชิกทั้งสี่สิกขาบท เป็นสจิตตกะ เพราะต้องด้วยจงใจ เกิดขึ้นโดยมีเจตนาเป็นสมุฏฐาน คำถามต่อมานะครับ ในอทินนาทานสิกขาบท กำหนดราคาทรัพย์เป็นวัตถุแห่งอาบัติไว้อย่างไรบ้าง เคยออกสอบสองครั้งนะครับ ตอบอย่างนี้ หนึ่ง ทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่ห้ามาสกขึ้นไป เป็นวัตถุแห่งอาบัติปาราชิก สอง ทรัพย์ที่มีราคาต่ำกว่าห้ามาสก แต่สูงกว่าหนึ่งมาสก เป็นวัตถุแห่งอาบัติถุลลัจจัย สาม ทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่หนึ่งมาสกลงไป เป็นวัตถุแห่งอาบัติทุกกฎ คำถามข้อต่อมา สังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์เช่นไร คำตอบอย่างนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สังหาริมทรัพย์ ได้แก่ทรัพย์หรือสิ่งของที่เคลื่อนที่ได้ เช่นสัตว์ เงิน ทอง เป็นต้น สอง อสังหาริมทรัพย์ ได้แก่ ทรัพย์หรือสิ่งของที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น ที่ดิน ต้นไม้ บ้านเรือน เป็นต้น ภิกษุจะต้องอาบัติถึงที่สุด เพราะลักทรัพย์ทั้งสองอย่างนั้นเมื่อใด ตอบอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สังหาริมทรัพย์ ภิกษุจะต้องอาบัติถึงที่สุด ในเมื่อทำให้ทรัพย์นั้นเคลื่อนที่จากเดิม สอง อสังหาริมทรัพย์ ภิกษุจะต้องอาบัติถึงที่สุด ในเมื่อเจ้าของทอดกรรมสิทธิ์ คำถามข้อต่อมา พูดอย่างไรเรียกว่าอวดอุตริมนุสธรรม เคยออกข้อสอบสองครั้งนะครับ เวลาตอบตอบอย่างนี้นะครับ พูดอวดคุณพิเศษอันยิ่งของมนุษย์ คือ พูดว่าข้าพเจ้าได้ฌาน วิโมกข์ สมาบัติ สมาธิ มรรค ผล เรียกว่าอวดอุตริมนุสธรรม คำถามข้อต่อมา ปาราชิกสี่ สิกขาบทไหน ที่ภิกษุใช้ให้คนอื่นทำก็ต้องอาบัติถึงที่สุด สิกขาบทที่สอง และสิกขาบทที่สามนะครับ